รอบสอง
รอบสอง
ปวดขา
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลข้างหลังแล้วนะครับ ดีใจมากเลยอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
กี่โมงแล้วมีใครยังไม่ได้ดู
โอ้ยแต่จะบอกว่าตอนที่เราขึ้นไปข้างบนตอนนั้นอะเห็นแบบเห็นชัดเจนหน้าทุกคนว่าใครร้องผิด
คือว่าตอนที่เรา sound check อะคือเราก็เห็นแล้วว่า ถ้าคนที่นั่งข้างบนเห็นเราแน่เลย เราก็ทำเป็นเหมือนเรามองไม่เห็นนะทำเนียนแอบหลับไปแป๊บนึง
เอาจริงจังหวะแอบข้างหลังอะเนี่ยข้างๆไม่เห็นหมดเลย
ใช่ไม่ใช่
ร้องจริงผมมาเพื่อคอนเสิร์ตนี้เลยครับเข้ามาด้วยใช่วันนี้เป็นแบบไอ้เต้าส้มไอ้เต้าส้ม
นี่ตาส้มนี่วันจริงนะวันซ้อมนี่ส้มกว่านี้อีกนะวันซ้อมนี่ผมส้มเสื้อส้มถุงเท้าส้มรองเท้าส้ม
เดี๋ยว
ยังส้มเลย
เดี๋ยวถ้าดูคลิปมีอยู่วันหนึ่งนะวิกเตอร์แต่งส้มเหมือนกันเขาก็ทักว่าพ่อกับลูกแล้วปู่กับหลาน เราแต่งโดยที่เราไม่ได้นัดกันด้วยนะฮะอยู่วิกเตอร์มาส้มผมก็แบบเอ้าทำไมวันนี้วิกเตอร์เขามาส้มเนี่ยก็แอบงงนิดนึงวันนั้นมีแรงบันดาลใจหรือเปล่า
hoodie เหมือนเคนดริก ลามาร์แต่เท่
อ๋อเออแค่นี้เลย
ใช่ใช่
ทุกคนส่งเสียงได้นะฮะเราไม่ได้มาฟังเอนชาร์หรือว่าเรามาสัมมนานะเราจอยๆได้นะ
ไม่เป็นไรเราจะยืนบนนี้นานแค่ไหนอะ อยากให้ลงนะครับแต่ว่าเราจะเห็นหน้ากันชัดไง
ยืนแต่ยืนเราเห็นหน้าเพราะหลังชัดเจนนะ
ไม่ฝั่งนู้นเขาอย่างนี้เขาเรียกให้
อ๋อแยกกันด้วยเหรอ นอน นอนเหรอครับ
นอนนอนจะไม่เห็นเลยนะ
มานี่อุ้ย เอาไปไป
ไปก่อน
ไป
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แยกได้ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับชัดมากครับ
ครับ
PROXIE
เอาจริงไหมว่า ผมใส่คอนแทคแล้วผมเบลอ ผมมองไม่ค่อยชัดเลยครับทุกคน ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ มันชัดแจ๋วเลยนะตรงนี้
ร้อนไหมครับแบบว่า มันนั่งฟินๆใช่ไหมแบบดูโชว์ยาวๆเมื่อยไหมครับมีต้องลุกไปเดินหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ไอ้ขึ้นมายืดกันอ๋อไม่
เอามานำยืด
ไม่ตะกี้อยากรู้ว่ามันมีใครลุกขึ้นมาเต้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีหรอ
และผู้โชคดีโหรายการแก่มาก
คุณว่าเรามาฝึกความสามัคคีของเราดีกว่า
แสดงว่าเราเคยดูแล้ว
เดี๋ยวพี่กันฝึกความสามัคคี USER ให้ USER ร้องแล้วเราเต้นดีไหม
อ่ะได้ USER อยากร้องเพลงไหนครับ
เราจะไม่ขึ้นอะไรเลยให้ทุกคนนัดกันเอง
อ่ะรอดูรอคิวเลย
จังหวะหัวใจ
ฮะ
คนละจังหวะหัวใจ
โอ้ย เราใครจะจ่ายค่าลิขสิทธิ์นะฮะ
ตามด้วย
เอาเราดูว่าทุกคนใจตรงกันหรือเปล่าขึ้นเพลงไหนมา
โอเคนะครับลองดูนะ1 2 3มา
อะไรนะฝั่งนู้นร้องสนามเบอร์ฝั่งนั้นร้องอะไร
คำไหมคำไหม
โอเคฮะ
ได้กันได้กัน
ไปอ่ะฝั่งนั้นฝั่งนู้นพร้อมไหมฝั่งนู้นพร้อมเปล่า ฝั่งนู้นเล่นกระดาษ
เล่นกระดาษ
พร้อมครับพร้อมครับ
โอเค ชนนะชนนะ
ชนนะอ๋อตลอดไปความสั่งอ๋อไปตรงกลางเลยเดี๋ยวกระจายกัน
ถ้างั้นทุกคนเตรียมตัวร้องนะครับ หนึ่งสองสาม
หน้าตาอย่างเงี้ยน่ารักจังมีแฟนหรือยังไม่รู้สายตาเจ้าชู้เป็นแฟนจะดีไหม
มีคนเต้นด้วยนะครับมีคนเต้นด้วย
ผมขอทุกคน
รู้สึกว่าท้องโล่งปวดตดถ้าผมตด
โอ้โหกันเองเกิน อองลีนี่คือแบบ
เดี๋ยว
มีคนบอกว่าตดใส่ไม้ได้
โอ้ยแต่ว่า
กันเองเกิน
นี่คือแบบ
เพราะว่า
exclusive สุดเลยนะ
เดี๋ยวมีกลิ่นแล้วเดี๋ยวพอมันเป็นการโทษ
สารภาพเลยผมมองไม่เห็น
มองไม่เหมือนกันเหรอครับ
ไม่เหมือนกันเหรอครับ
ด้วยเรายืดเก้าอี้ออกไปอีก
โอ้ขอโทษด้านหลังด้วยนะครับสายตาผมอาจจะยังไม่แก่พอยังยาวไม่พอครับ โอ้ PROXIE อะไรสักอย่างนะครับใช่ไหมครับผมเห็นเขาว่า PROXIE อ๋อให้ลงมาดูเหรอได้ได้เดี๋ยวผมลงไปลงไป
ตามัว ลงพื้นเข้าตาแล้ว
ทำไมครับ
เขาเขียวอะไร อ๋อ
มันคิดว่าตอน
ผมครับพี่
ไม่ชอบส้มไม่ชอบมะม่วงชอบฝรั่ง
ถ้าเมลอนเมลอนเอาเมลอนนี่เมลอน เมลอน
เนี่ยเราก็ง่ายไปด้วยเนี่ย
ต้องบอกว่าตอนแรกเพลงเมลอนพวกเราจะไม่ได้ขึ้นมาเลย
ใช่
แต่ด้วยความดื้อของพวกเรา
อดใจ
หน่อยหน้าเข้ามาจริง
ไม่คือตอนแรกต้องบอกว่าเป็นนี่เป็น secret เป็น secret เลยจริงๆตอนแรกไมลอนเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยต้องเตรียมตัวไปแบบเปลี่ยนชุดสำหรับเซตต่อไปแต่ว่าด้วยความที่ PROXIE เป็นแบบ ผู้ชายที่ปกติก็เรียบร้อยนะแต่ว่าเพลงมันทำให้เราอยากต้องแบบเป็นคนขี้เล่นตลกไงเราก็ยืนโยกๆไปแล้วพี่ผู้ใหญ่เขาก็เห็นว่าเอ้ยไอเด็กหกคนนี้พอมันโยกแล้วมันเข้าเพลงเลยเว้ยก็แบบขอให้อยู่ต่อสักหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ ไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่หรอกก็โอเคเราก็พยายามแบบทำ
ฝืนนิดนึงนะต้องฝืนนิดนึงครับ
ใช่
อารมณ์เดินลงไปเดินดีกว่าระหว่างรอ กีตาร์นะคุณจะลงไปเดินทำตัวชิวๆ
ชัดเจนแล้วนะไม่รู้ว่าตอนนี้วิ่งก็วิ่งจริงด้วยเรา
โชกุน
ดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
เป็นไงเห็นพวกเราชาว
เอาจริงตอนนั้นบนเวทีคือไม่ได้คิดเลยนะ
ครับพักผ่อนเช่นกันนะครับ ขอบคุณนะครับ พักผ่อนนะครับพักผ่อนนะครับ
อองลีอองลี
ขอบคุณครับ
อองลีอองลี
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
อองลีครับอองลีครับ
ขอบคุณครับทุกคนเก่งมาก
เก่งทุกคนก็เก่งครับทุกคนเก่งจริงๆ
ขอบคุณครับ ทุกคนเก่งมากครับ ขอบคุณนะครับ
วิกเตอร์ลูกวิกเตอร์ยายอยู่นี่ลูกวิกเตอร์
ทุกคนเก่งมากครับ ถูกจริงนะครับ โอ้ thank you so much
เพราะฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็นอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบเงียบแค่นี้
อันนึงแต่ก็คือเล่นก่อนก็แบบเท่ๆเลยมาน้องขึ้นมาอะไรประมาณนี้ แล้วก็ มันก็บอกว่า
เบรก
ดูแบบระวังนะรถอาจจะสตาร์ทไม่ติด คุณก็เลยนั่งดูแล้วก็ เลยบอกเดี๋ยวกูเรียกมอเตอร์ไซค์ดีกว่า
ก็เลยเปลี่ยนมาใช้อันนี้ก็เลยสตาร์ทติดง่ายเลยก็เข้าได้นะครับ นี้นะครับก็คือเรามีแบบ ผู้ร่วมทุน แบบว่าหมายถึงว่าแบบ ส่งของกินส่งดอกไม้มาให้ที่เป็นศิลปินด้วยกันอะไรเงี้ยรู้สึกน่ารักมากๆมีใครเห็นกันบ้างไหมครับที่เรา ใช่ไหมน่ารักมากที่พี่พีก็มาเยี่ยมเมื่อวาน ใช่ มาเยี่ยมที่นี้เลยเพราะว่าวันนี้พี่เขาไม่สะดวก อย่าใช้คำว่าเยี่ยมเลย
ดูไม่สบายเนาะ
ไม่สบายเนาะ
แล้วฝั่งนี้เป็นไงบ้างสบายไหม
หมายถึงเรา
พูดหน่อยพูดมา
สบาย นั่งสบายเลยนะคุยหน่อยคุยหน่อยน้องๆดูสิ
เอาไปชุบกันเอาจริงว่าไม่รู้ว่าทุกคนเคยเจอนี่ไหมนะคือตอนนั้นเราไปสัมภาษณ์สื่อหนึ่งครับแล้วมันก็แบบมีตอนนั้นเราก็แบบคุยกันไปคุยกันมาปุ๊บทีนี้เนี่ยเราก็มาถึงไอ้ตำแหน่งว่าใครเป็นเกมว่าชี้ว่าใครที่สุดใช่ไหมครับ มาถึงคำถามนี้ครับผมใครเป็นคนพูดน้อยสุดในวง1 2 3ทุกคนชี้ อองลี และตอนนั้นหน้าวิกเตอร์เป็น คือกำลังมาอย่างเงี้ยใครคุยน้อยสุดอะ อองลีเอ้า
วิกเตอร์แบบเหมือนรู้ว่า
ทุกอย่างไม่มี run ของอองลี เพราะว่าอองลีมีแต่ร้องอย่างเดียวครับเขาเลยข้าม run ไปอองลีก็เลยต้องแบบซ้อมแบบในห้องน้ำหรือซ้อมอะไรแล้วก็ ยังไม่ได้ซ้อมร้องแบบกับไมค์สักที ก็เปียโนก็ฝึกก่อนที่จะ ต้องมา run 4 วัน ซึ่ง4 วันนั้นก็ไม่ได้ฝึกเปียโน ก็เลยเครียดวิกเตอร์ก็เครียดแล้วก็มานั่งเครียดกันอยู่สองคน แบบของกูเป็นไงวะเพื่อน ดีแล้วเพื่อน
ให้กำลังใจ
เชียร์กันว่าแบบ กูดีจริงว่าเลย
ใช่แล้วก็ ลองเรียนกับวิกเตอร์ก็ช่วยกันดูของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ตลกดีครับอะไรอย่างเงี้ย ได้ใช่ไหม
เก่งครับเก่งครับเหมือนเราแบบเราก็เต้นติดติดกันมาเลยครับแล้วก็ช่วย
อ๋อใช่แล้วเรา
Needing something I don't even want.
You
When you say it's not me issue, it's me too. ไม่เคยคิดว่าต้องมารอจนรู้ว่าอะไรสำคัญแต่ให้บินตามเธอเท่าไรมันจึงจะพอ So
แรปเปอร์แรปเปอร์มา
ไม่ได้บอกว่าเธอไม่พอเธอไม่เท่าไรก็เลยกันพอแต่มันจงต้องพอ
Let you down, I won't let go. Never say no. You and me with the green light, red light, green light. She got me going. Green light, red light.
Red light นี่อะคูสติก
ที่แบบไม่เคยซ้อมกันมาก่อน
มอง
เลยว่าหัวใจเธอ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เอาวันนี้ครับทุกคน
Happy birthday ครับ
ขอบคุณที่ส่งเสียงมาให้พวกเราทะลุ in-ear ตลอดเลยจริงๆครับ ต้องบอกเลยว่าคือมันเพิ่งผ่านจากคอนเสิร์ตแรกของเรามาปีหนึ่งอะครับ แล้วก็พอปีนี้ได้ยินว่าเราที่จะได้ทำที่ Impact มันก็แบบตื่นเต้นมากๆ แต่ตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะมีใครซื้อตั๋วมาดูเราไหม ใช่ แบบครอบครัวเราใหญ่ขนาด Impact หรือยังแต่วันนี้ก็แบบสุดยอดขอบคุณทุกคนมากครับ ขอเดินไปมากทุกคนนะครับขอบคุณ
ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อองลีครับ พี่โตลูก พี่คิม
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกัน